สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วนะครับกับผม Dr.แนน วันนี้จะมาพูดถึงในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดแรกนะครับ ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้กับเรอัลมาดริดนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องของความพร้อมของทั้งสองทีมกันแมนเชสเตอร์ซิตี้ วันนี้มีปัญหาแน่นอนเมื่อยายาตูเร่อาจจะไม่ได้ฟิตลงเล่นในเกมนี้นะครับ ส่วนเฟร์นันโดนะครับที่เจ็บจากเกมชนะสโต๊กซิตี้4-0 ก็อาจจะได้ลงเล่นนะครับ โดยแนวรุกก็ยังคงเป็นกุนอาเกโรเช่นเคย เกมนี้มีเควินเดบรอยที่ได้พักในเกมดังกล่าว จะกลับมาเป็นตัวจริงอีกด้วยนะครับ เช่นเดียวกับทางราชันชุดขาวที่พักตัวหลักเยอะในเกมที่บุกชนะราโย 3-2 คริสเตียโนโรนัลโด ลูก้าโมดริช เซอร์คิโอ รามอสนะครับก็จะกลับมาเป็นตัวจริงทั้งหมด เทียบการเล่นวันนี้นะครับดูแล้วเนี่ยแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยน่าจะบอกเลยว่าทำได้ดีแน่นอนสำหรับวันนี้เพราะว่าเล่นในบ้านเอติฮัดสเตเดียมนะครับ ต้องบอกเลยว่าวันนี้พูดยากจริงๆ แต่ถ้าให้เลือกทีเด็ดวันนี้นะครับ เชื่อได้เลยว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่เป็นรองแน่นอน ราชันชุดขาว น่าจะมาทำเพียงได้แค่เสมอไป เรือบอลสีฟ้าครับทีเด็ดแน่นอนคืนนี้ครับผม